เนาะอันนี้ผ้าใหม่ไม่ทันท่าน
พระเหรออ๋อนี่เรื่องเรื่องพระ
ครับผม
เขาดูคลิปไหนของอาจารย์
ไม่ไม่เพราะว่าเขามีเบอร์แล้วเขามีเลมีไลน์ผมด้วยไลน์ผมก็อยู่นี่เขาก็ส่งผ้ามา
อ๋อ ไม่ ก่อนที่เขาจะมีเบอร์มีไลน์อาจารย์เขาต้องต้องดูคลิปอาจารย์เลย
ใช่ใช่เขา มันสมัยเก่าเขาหล่อ เหรียญสมัยนี้มันปั๊ม มันปั๊ม เหรียญสมัย เก่าอ่ะเหมือน คนหัดเขียนกอไก่อย่างนี้แหละ
อ๋อยังยังยังไม่มีแบบที่ที่โอเคว่างั้นเถอะที่ถูกที่ถูกใจ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้ว จากประสบการณ์อาจารย์เลยที่ลงรายการไปที่คนติดต่อมาส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไรมากที่สุด
พระมากที่สุด พระสมเด็จบ้างทุกสายอ่ะ
เออพระสมเด็จเป็นไง
ก็สมเด็จผมก็ดูผมว่าใหม่ ใหม่ผมผมก็บอกว่าใหม่
นะ
ใช่ไหม ถ้าบอกว่า
คือคือบอกตรงๆไปเลย
บอกตรงเลย บาง แล้วบาง
บอกเขาตรงๆไปเลย
อ่า
ตรงนี้นะผมว่า คนที่ดูรายการแล้วชอบตรงนี้คืออาจารย์พูดตรงๆไป
ใช่ใช่
เออไม่อ้ำบึ้งบอกบางคนบอก
ยังไม่หลอกกันทำไมใช่ไหม
<coughs> ใช่ไหม
ผมก็บอกตรง
เออบางคนแบบ
อันนี้ใหม่นะก็ใหม่
อืม บางคนจะไปเกี่ยวกับธุรกิจไอ้พวกนี้นะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออมันก็เหมือนกับว่าอ่านกินกันเนาะ
ใช่
นะแล้วข้อคิดเกี่ยวกับการบูชาพระเพื่อปลอดภัยเพื่ออะไรเนี่ยอาจารย์บอกไว้คราวที่แล้ว
ใช่ ใช่
อะไรนะอาจารย์ให้ตั้งนะโมสามจบยังไงอาจารย์
ใช่ตั้งนะโมสามจบอธิษฐานพุทธคุณของท่าน มันแล้วแต่เรานับถือ ใช่ไหม อย่าง อย่างว่าเราจะออกจากบ้านเราก็อธิษฐานตั้งนะโมสามจบใช่ไหม นึกถึงบุญคุณพ่อบุญคุณแม่เนี่ยแล้ว เราแฟนนี้ขอให้คุ้มครองปลอดภัยไปมา ปลอดภัยไปกลับอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ เราด้วยถ้าเรา ใจรักแต่ใจอีกหนึ่งไปอีกที่หนึ่งมันมันก็นี่แหละ
เหรียญที่อาจารย์ได้มาอาจารย์ได้หลายเหรียญนะมีหลายเหรียญนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อะไรแรงสุดอาจารย์คุดหนึ่งเจ็ดอาจารย์ก็ลงไปแล้วคนดูเป็นแสนเลยนะเออเออ
ใช่ แต่มันมันได้มาเรื่อยๆอ่ะพี่แต่ผมอ่ะ
อืม ที่เขาซื้อขายกันจริงๆมีไหมอาจารย์
ถ้าเป็น มันยากนะถ้าจะเล่นพายจริงอ่ะมันต้องศึกษาเยอะ
อ่า
ใช่
อืม
มันดูเนื้อด้วย นะ
อะไรที่ช่วงนี้อะไรแรงสุดอาจารย์
ก็มี
ช่วงนี้ช่วงนี้
<coughs> หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนั่นแหละ
โอ้โหหลวงพ่อพระอาจารย์มีด้วยไหม
มีแต่ผมมันเป็นสมเด็จแต่ใหม่
อ๋อทันท่านอยู่ใช่ไหม
มันเป็นพระใหม่ ก็ทันแต่ใหม่กระแส
อ๋อ ถ้าเผื่อสะดวกนะเดี๋ยวอาจารย์มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดู อาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับท่านไหม
มัน ยังนะยังไม่เห็นประสบการณ์แต่กระแส ก็ปลอมผมบอกตรงๆมีน้องคนหนึ่ง อยู่สระแก้วมั้ง เอาหลวง หลวงพ่อเนนดำอะไรไม่รู้แต่ผมไม่รู้จักผมว่า นะถ้าผมอ่ะ
อ่า
ของแท้ผมก็บอกของของแท้นะติดตามผมด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามหกสามศูนย์แปดเก้าสองสองนะครับสวัสดีครับ